บทที่ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเม สุตตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทามิคทาเยตละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอาโหสิติยสมาจักโขภิกขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจารปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสิติยสมาจักโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจารปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะระเพทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติยสมาจักโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินาจารปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตา อาภาวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอาเหสุนติยสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตินะจารปฏิสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสิติยสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจารปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกินมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังการังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังการังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธัมมังการังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังการังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกรังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตัสสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนังอัจฉตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยาเกจิ เวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตัง ยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทูเลสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุบันนังอัจฉตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินตติเวทนายะนิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขาเรสุปินิพินตติวิญญาณัสมิงปินิพินตตินิ พินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณิยังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สี่มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกาธาตุหิเทวเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทัสโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภราวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหะหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตัตลักภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาลีถีวะเนตานิขะเหตวาอินทละอินทละอินทลิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจะมะเมชาจารันติสุทาวะสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตุสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิ สันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตากิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาลุปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสมัสสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสัสหัสสานังอมนุสะอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาผู้ชาอาหุงตัญจะสพังอภิญญยะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสายะวายขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสัสสิโนมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวัตตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสัสสิโน โมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุรินมัตปุริมันจะทิสังราชาทัตตรโถปัสสาสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะปะหโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะปะหโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัญฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคคานังปฏิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริปุริมัทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัฏฐานละมานาอัถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัน วัญจานิกาสถา มายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันทภาสหราชุพิโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัจจกากัมพลัสสตาราอาคูปายคาสหายาติพิยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอลวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคูวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัจ ชะมัตปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทา นาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธเสสันหาหิวาจาหิอุปวหันยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิละหเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวา วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคณสาเวปจิตติสุติจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตาตนังสเพเวโลจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปคมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสสารสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนัทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลคิตานักขตานิปุลคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาตาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิขาลิวะอลิทกาจาโรธาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะคัญญหาปาโมขขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาระคชามิสกาจะยัสสสิโนทนยังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยัสสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปะนิมมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคตินะมะนาสวังทะเขโมขะโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติทิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัญจะปัจเจกาวะสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธทะลาคินะพันธมัตุโวสมันตาปาริวาเลถะมาโวมุนจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานิตา ปานินาตะละมหัจจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโธอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานทะภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสาสนังวีตาลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวะสาวกาเตชะเนสุตาติ